ไปเลย
ไปเลย
โอ้
ว้าว เริ่มเลย
A
A
A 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 ลีลาเกิน
ดีแล้ว
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้เราจะมา รีวิว
รีวิว ABC นะ นี่เป็นวิธีทำนะเพื่อนๆนะ
ใช่ค่ะ
มันสามารถร้อยได้ เพราะว่ามันมีรูอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีเชือกให้ไหนโชว์เชือกให้เพื่อนๆดูดิ มีเชือกให้ร้อยด้วย
ยาวมาก
น้องตะวันจะ ร้อยให้ดูนะ
มีกี่สีสี่สี จะเลือกอันนี้
เทเลย
ไปเลย
เทเลย
โอ้
ว้าว
เดี๋ยวขึ้นก่อนเดี๋ยวล้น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 
ล้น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 
สายหน่อย พ่อจ๋าสนใจ
จะสนใจจะเล่นด้วยไหมจ๊ะ เริ่มเลย
A
A
A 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 ลีลาเกิน
ดีนะ อุ้ย
มีสองด้าน
ต้องผูกปมไว้ด้วยด้านหนึ่ง
D
น้องตอนจะเรียง ตัวภาษาอังกฤษก่อนนะ
B C D แล้วก็
ว้าว
E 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 มี E ไหม E อยู่ตรงไหน E V
วี ว้าว สวยจังเลยอ่ะ
S S S
ตรงไหน N อยู่ตรงไหน
นี่คือ Q R N
N
N M M M
M
N M M พ่อจะสนใจจะเล่นด้วยเหรอ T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 
อันนี้เป็นหาตัวอักษรก่อนนะเพื่อนๆนะ
พ่อจ๋าขอ L อันนี้ L
L
L L S S S
ตอนเก่งนะเนี่ยวางได้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เลย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R
T U V
O O มี O ไหม O O O ส้มป่ะเนี่ยส้ม O อัพ O
ได้ยัง
ได้แล้ว มี A อีกตัวด้วย J J
เจ
ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้ติดอยู่ในเครื่อง
ใกล้จะครบแล้ว
H H H อีกหาข้อไป
พ่อมองไม่ทันนั่นน่ะ
เหลืออีกสอง F
ไอศครีม ว้าวสีสันสวยมากเลย
เหลืออีก หนึ่งตัวหนึ่งตัว
ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z W
X
X
Y
Y and Z.
ว้าวเก่งจังเลยแต่ซีบรามาลายแล้วมีแดบมีแดบด้วยเพื่อนๆทีนี้ร้อยนะน้องตะวันจะร้อยแบบไหนให้เพื่อนดูทีนี้
Zebra zebra แต่ เดี๋ยว
ฮะ
เอาพวกที่เหลือ
เอาพวกที่เหลือก่อน
ได้ไหม
ได้น้องตะวันร้อยได้เลยหรือจะร้อยตัวที่เราเรียงก่อนก็ได้ร้อยเป็น ABC ไปเลย ก็ได้
A B C A B C A B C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 
ว้าว
D ตัวนี้ต้องร้อยอย่างนี้
อือฮึ
เดี๋ยวน้องตัวเอาออกดีกว่าน้องตัวจะทำอะไร C A T cat แมว
อ๋อ
ภาษาอังกฤษไง
ค่ะ
เดี๋ยวจะทำเป็นแบบ ภาษาอังกฤษ
เป็นคำศัพท์เนาะ
C A T cat
แมว
C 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 อยู่ตรงนี้ C ก็ พ่อจ๋าสนใจแต่ C
ตัวอะไรคะ
และ
A
A ก็ A A A แดง A แดง A ตัว T C A T แปลว่า
Cat แมว
ที่วันนี้น้องตะวันขอตัวลาก่อนค่ะลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องด้วยบ๊ายบายกดอย่างนี้นะคะกดอย่างนี้เลย เบื้องหลังการถ่ายทำ
ไหนจะทำอะไรเบื้องหลังการถ่ายทำ
เพื่อนๆคะ เห็นตัวดีไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะตัวโอตัวโอตัวโอ
อ๋อ ไม่เห็นเลยค่ะโออะไรคะ
โอโอบั
O X ออกกัวเนาะ
ว เอ็กออกบัว
A อะไรคะ A ant มดได้ไหมคะ
ได้ A apple A animal
A apple ก็ได้เนาะ
A พริกหวาน
A พริกหวาน
ตัวสะดุ้งเลย
เนาะ